คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็บจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กันในหน้าเกมของไดโนเสาร์นะ อ่าซึ่งผมมาในช่วงกุดลักในรอบเที่ยงนะครับ วันนี้ไม่ได้มาในรอบแรกนะ วันอาทิตย์เราก็จะตื่นสายหน่อยๆนะครับ ก็มาดูในกลุ่มกันก่อนนะ ผมก็มาตามเขานั่นแหละ นี่เขาไปจัดมานะครับ อ่ะ เจ๊สวยนะครับ แจ้งเข้ามาเที่ยงถึงบ่ายเนาะ นี่นะครับ ก็มีสองค่ายค่ายละสี่เกมเหมือนเดิมนะครับ นะ กลุ่มผมก็บอกไว้แล้วนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสให้เราในการเล่นนะครับ ในการเลือกเล่นนะ ซึ่งเราจะตามเขาหรือไม่ตามเขาก็แล้วแต่ หรือว่ามีเกมในใจแล้ว เขาแจ้งมาพอดีมันตรงกับใจเราเราก็เล่นนะครับ อ่า เรามาจัดเกมนี้กันดีกว่ากับไดโนเสาร์ของเรานะไม่รู้ว่าตามเขารอบนี้มันจะโบ๊ะบ้าหรือเปล่านะครับ วันอาทิตย์ด้วยนะวันเนี้ย อ่ะไปครับ ไปลุยกันเลย อ่ะมาครับ ทุนหนึ่งพันนะ หนึ่งพันก็เบ็ดห้าแล้วกัน เพราะว่าเราจะซื้อนะครับ
Okay.
อืม โอเค จ่ายมาละ อุ้ย มีคอมโบ นี่ยังต่อเนื่อง อุ้ยนก อุ้ยสี่สิบแปด เจยังได้ต่อนะครับ หกสิบ โอเค ซื้อเลยนะครับ เปิดแรก มา อู้ สิบสี่หมุน scatter เจ็ดตัว
Wow.
โอเค เพิ่มมาหนึ่งอืม เว้าไปสอง ได้นก เค โอ้โห เจได้ มีฟรีมาหนึ่ง คิว อู้ ดูดี แปดสิบบาท คูณยังน้อยๆอยู่นะครับ ถ้าสักสิบขึ้นไปอ่ะ ผมว่ามันโอเคนะ ยังไง เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้ ไม่จริงอะ หมุนตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้ อุ้ยนกมา ไอ้เขียว <laughs> อย่าบอกนะว่า มันจะเกลือ ไม่ได้นะ คิวได้ แปดสิบสี่ ไม่มีต่อ ได้ฟรีมาอีกหนึ่ง เฮ้ย ทุนก็ไม่ได้เหรอ ไอ้คอยาว เจ โอ้โห สิบเจ็ดหมุนอะ สองร้อยสามสิบหก อ่ะ ยังไม่เพิ่มดีกว่านะ เบ็ดห้านี่แหละ ถ้าเพิ่มเป็นเบ็ดสิบก็ซื้อเจ็ดร้อยอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่เอานะ ใจยังไม่กล้าพอ อือหือ อะไรอ่ะ โอ้ ใจน้อย โอ้ มา ซื้อก็ซื้อ นกเยอะ ห้าตัว สิบหมุน โอเค ฟรีมา แต่จ่ายด้วยก็ได้นะ <laughs> ถ้าพูดถึงอ่ะ จ่ายด้วยก็ดี เจได้ อืม คิวได้ สี่สิบ สิบเค ได้อยู่ โอเค สวย โอเค แจมดีอย่างงี้ ร้อยสี่สิบสี่ โอเค เออ สองร้อยแปดสิบ อย่างนี้ก็มีลุ้นหน่อย พีมาอีกหนึ่ง คิวได้ ไอ้เขียว เอ โอ้โห ไม่ได้สักตัว โอเค อือหือ สุดท้ายมายังไง โอ้โห สามร้อยยี่ ทุนก็ไม่ได้เหมือนเดิม อืม จะเพิ่มเบ็ดก็ไม่ได้นะ ถ้าเพิ่มผมซื้อแน่นอนอะแต่กลัวมันจะแห้วดิ นกเหรอ เมื่อกี้นกก็แห้ว โอ้ ไอ้เขียว เจได้ มีต่อไหม เค โอ้โห เฮ้ย โอ้ ไอ้เขียวเยอะนะ เคได้ โอเคมีคอมโบ สองที มา ซื้อก็ซื้อ ห้าตัวเหมือนเดิม วืดไปสองนะ โอเคนกมา สเต็ปเดิมๆเลยอะ <laughs> วืดสองแล้วมาจ่ายไม้ที่สาม ยี่สิบเก้าบาท มันหลอกให้ดีใจปะเนี่ย โคตรเหงา โอเคมาสองตัว เจได้ โอเค เจ คิว ยี่สิบห้า เงาเงาอะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย เออ เพิ่มมาแล้วไงอะ ก็ไม่จ่าย สักหน่อย สักหน่อยคูณเก้าแล้วเนี่ย โอเค โอเค มาอีกสองตัว น่าลุ้นอยู่ โอ้ มาสองวืดสอง เพื่อ เออ มันต้องจ่ายอย่างนี้ ได้เจ หมด สามสิบสามบาท ได้ยังไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย บ้าบอจริงเชียว เห็นไหม เอือม อุ้ย เคนก อืม เจ็ดสิบหกบาท ร้อยแปดสิบสอง โคตรจะเหงา มา อีกหนึ่งเปิด ดูดิ มันจะขาดทุนหมดทุกไม้เลยเหรอ เอ ได้ อืม ไม่ต่อ เงียบมากนะ <laughs> ผมก็เงียบ แม่งโคตรเหงาเลยอะเล่นไดโนเสาร์รอบนี้ คือมันไม่มีความโบ๊ะบ้า มันไม่หวือหวา มันไม่แบบ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลยอะ โอ้โห ดูดิ เชี่ย ยังอยู่ที่สองบาท โอ้โห คิวสอง โอเค เปลี่ยนเป็น โอ้โห หมดละ ยี่สิบเก้าบาท สุดท้ายนี้แล้ว ได้สิบ ไม้นี้ไส้แตก สี่สิบเอ็ดบาท โอ้ ขาดทุนทุกไม้นะครับ อ่ะ เบสิกเลย หาเอา ถ้าไม่ได้ก็คือจบอะ ไม่รู้มันจะเข้าฟรีให้หรือเปล่านะ ฝนก็ทำท่าว่าจะตกด้วยนะ ยังไงเพื่อน สิบ อืม แปดบาท อะไรยังไงต่อ โอ้ย อู scatter อืม ไอ้เขียว คิวได้ ยี่สิบสอง ไม่ฮึบหน่อยเหรอ ฮึบสู้เขาหน่อยดิ เอ เค ไอเขียว โอ้ ไอเวน โอเค ก็จบไปแบบหงอยๆอะนะ ซื้อสี่ไม้ไส้แตกทุกไม้เลย ก็คือเจ็บทุกไม้อะ ไม่ ไม่ไม่มีกำไรเลย เออ อุตส่าห์มาตามเขานะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า บางทีเราตามเขา เขาอาจจะโบ๊ะบะ แต่เรา มันไม่ใช่วันของเรานะ เออ เราก็อาจจะไม่ได้โบ๊ะบะตามเขา หรือว่าบางทีเราตาม เราก็โบ๊ะบะตามเขานะครับ ก็ตามสภาพนั่นแหละนะ อ่ะ มันอาจจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละ อืม ไม่รู้จะโทษอะไรโทษวันแม่งเลย ก็นะครับ เหมือนเดิมจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ